ผมว่าก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ ก็ที่แจ้งไว้เนาะ ก็คงอาจจะเป็นบ้านหลังนี้ น่าจะใช่ไหม สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ น่าจะใช่แหละบ้านหลังนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ นี่เป็นบ้านของน้องเจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นคุณแม่เนาะ
คุณแม่ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมก็นั่งคุยกันตรงนี้ละกันเนาะ
โอ้ยนั่งได้นั่งได้
นะโอเค
นั่งพื้นได้กับเจ้า
ได้ครับได้ครับ
ชิวๆเลยนะเจ้า
โอเคงั้นน้องเจเดี๋ยวมาติดไมโครโฟนคุยกันหน่อย
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
นะครับ แล้วตอนนี้นะครับกิจกรรมบ้านอรุณก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมตามที่น้องเจ แนะนำตัวมานะฮะว่าอยู่ที่หางดงนี่
ค่ะ
คนนี้คือคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่
นี่คือน้องเจครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีเจ้า
กรณีของน้องเจกับคุณแม่ที่ส่งเรื่องราวมาทางกิจกรรมบ้านอรุณเนี่ย ฟังดูแล้วนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเนาะ
ค่ะ
คุณแม่พอจะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นได้ไหมครับว่ากรณีของน้องเจมีเหตุการณ์เป็นอย่างไร เล่าแต่ต้นได้เลยค่ะไม่เป็นไรครับ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นอย่างไรกันเรา
อ๋อตั้งแต่เกิดมา
อู้ดังๆ
ข้างคุณยาเอาคุณยาน่ะเขาก็เป็นของเขาเนี่ย ผู้หญิง
พูดไทยหรือว่าต้องอู้กับเมืองฮะ
อู้กำเมืองก็ได้ค่ะ
อู้ไทยได้ก่อน
อู้ไทยได้แม่อู้ไทย
แม่อู้ไทยแม่อู้ไทยนะ แม่เป็นคนที่หางดงนี้เลยเนาะ
เออ เจ้าแม่คนที่นี่เจ้า
ใช่ไหมครับ อ่ะงั้นผมจะ เล่าให้ฟังตามที่แจ้งผมมาก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าตอนที่คุณแม่เนี่ยมีตั้งท้องมีน้องเจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิดมาเนี่ยมันจะลักษณะของมีอวัยวะเพศสองอย่างในตัวคนคนเดียวกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นคือ เป็นทารกที่พิเศษกว่าคนอื่นคือ
ค่ะ
มีสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศทั้งชายและหญิงอยู่ในตัวคนเดียวกัน
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่
ใช่
อันนี้ถูกต้องแน่ไม่ได้สร้างเรื่อง
ไม่
อ๋อไม่ได้สร้าง
ถูกต้อง
ค่ะ
เรื่องค่ะ
ไม่
ถูกต้อง
เรื่อง
ได้สร้าง
เลยนะ
จริง
ถูกต้อง
จากนั้นเท่าที่ให้ข้อมูลมาก็คือว่าพอน้องอายุได้ประมาณ3 ปี
ค่ะใช่ค่ะ
คุณหมอก็มาบอกกับคุณแม่ว่าให้เลือกเพศว่า
ค่ะ
อยากให้น้องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นเด็กผู้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หญิง
ค่ะ
จากนั้นคุณหมอก็จะทำการผ่าตัด
ค่ะ
เอาอวัยวะเพศ อันใดอันหนึ่งออกเพื่อจะได้ครองเพศเพศเดียว
ใช่
แล้วคุณแม่ก็เลือกเป็นเพศ
ผู้ชาย
ผู้ชายคุณแม่คือต้องการได้เด็กผู้ชายจึงเลือกอวัยวะเพศชายไว้ดังนั้นคุณหมอก็ทำการผ่าตัดเอา
ผู้ชาย
อวัยวะเพศหญิงออกไป
ที่ไม่ชัดเจนทิ้งเพราะว่ามันไปโดนใส่ท่อปัสสาวะหูรูดมันก็เลยพังทำให้
ที่ไม่ชัดเจนออกไป ดังนั้นขณะที่ทำการผ่าตัดในช่วงนั้นเนี่ยคุณหมอที่ทำการผ่าตัด ยืนยันไหมว่าเป็นความสะเพร่าหรือความพลาดของคุณหมอ ที่ทำให้ไปโดนสายหรือว่าโดนท่อปัสสาวะให้เกิดผิดปกติขึ้นยืนยันไหมครับว่าเป็นความสะเพร่าของคุณหมอ
หมอยืนยันก่อว่าหมอเนี่ยผิดพลาดฮื้อเขาเกิดมาเป็นยะ
แต่หมอเขาทำแล้วมัน
ทำสุดความสามารถแล้ว
เจลเขาก็ออกมานิดเดียว
อ๋อ
คือทำให้เป็นเพศชายแล้วก็ขอโทษนะคะหัว
ตอน
ฮะ
อวัยวะเพศมันโผล่มานิดเดียวแล้วก็ท่อมันแตกไปข้างหนึ่งหูรูดมันผู้ชายกับผู้หญิงมันก็มีสองข้างแต่มันเสียไปข้างหนึ่งก็
อ๋อ คือหูรูด
ทำ ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ให้น้องตั้งแต่3
ทำ
ขวบเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้คือต้องใช้ชีวิตแบบลักษณะว่าลำบาก
ค่ะใช่ใช่ใช่ เออเออ ใส่แพมเพิร์สตลอดเพราะว่า
ต้องใส่แพมเพิร์ส
ฉี่มันรั่วซึมกระปิดกระปอยเหมือนกับท่อน้ำแตกอะค่ะ
คือเรียกว่าดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็ร่างกายขับน้ำออกพอมีปั๊บมันก็ไหลเลยคือ
คล้ายๆ
ค่ะหรือว่าอยู่เฉยๆมันก็ไหลของมันแบบหยดๆเหมือน
หูรูดชำรุด มันคือ หูรูดชำรุดประมาณนั้น
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ดังนั้นตั้งแต่3 ขวบจนถึงบัดนี้ต้องมีการใช้สายแพมเพิร์
ใช่
เออเอยอ๋อค่ะ
สมาตลอดเวลา
มีใบแพทย์ยืนยัน
นะ
ต้องใส่แพมเพิร์สตลอด
นะคะ โอเค
อ๋ออ๋อ
รักษาตั้งแต่3 ขวบตอนนั้นได้สักขวบกว่าๆไปรักษานั้นต้องจ่ายตังค์
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมาทีหลัง
ใช้เงิน
ใช้เงินแต่มาทีหลังนี้
ครับครับ
ใช้เงินจำนวนมากค่ะ
มีบัตรทอง
อ๋อบัตรทองก็เลยดูดีขึ้นสามารถคล่องตัวขึ้น
ต้องจ่ายของ
ค่ะแต่มันก็ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าเดินทางอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืมใช่ใช่เพราะว่านับไปประมาณสัก20 กว่าปีก่อนที่นี่ก็ถือว่าเป็นชานเมืองเนาะ
ค่ะใช่
ยังไม่เจริญยังจะเข้าไปหาคุณหมอในเมืองคงต้องโอเคโอเค
มันต้องขอใบส่งตัวจากโรงพยาบาลในตัวอำเภอหางดงแล้วก็พอได้ใบตรงนั้นปุ๊บแล้วก็ไปในเมืองต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับครับดังนั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่ใจนะครับ แล้วก็ จะทำเยอะเยอะ
แล้วก็มาโดนแอนตี้ในการขอบริจาคในเฟซอีก
เฮีย เรียนแค่จบป .6 โรงเรียนปัตตาเนี่ย
เรียนจบอะไรฮะ
ป .6
เรียนจบแค่ประถมศึกษาปีที่6โรงเรียนอยู่หน้าบ้านนะคะ
อ๋ออ๋อ
พ่อเขาก็เสีย
จากนั้น พอป.6 คุณพ่อก็จากไป
จาก
ค่ะจบมาได้ไม่กี่เดือนจบมีนาพ่อเสียพฤษภา
พอป .6 อื ม อ๋อแล้วก็ดูบุคลิกลักษณะของน้องเจตอนเนี้ย ก็ดูเหมือนว่า แต่งตัวเป็นผู้หญิงก็คือมีความที่ต้องการเป็น
มัน อ๋อ <chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สตรีเพศใช่ไหมฮะซึ่งตอนนั้นคุณหมอผ่าตัดกลับเอาอวัยวะเพศหญิงออกเหลืออวัยวะเพศชายไว้แต่พอโตขึ้นมาเรากลับมีความรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่า
ค่ะ ค่ะแต่ก็ไม่มีนมไม่มีประจำเดือนแต่ว่า
แล้วก็ หมอ
อืม
แปลกแปลกกับเสียงตัวเอง
เขาคุยนะ หมอเขาคุยเนี่ยดึงได้แค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่เกิดมาตอนที่คลอดมานะ มีนิดเดียว ผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เจียวก็ไม่มีมีแต่หนัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเขาดึงออกมาได้แค่เนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือหมอพยายามทำให้เป็นผู้ชายแต่มันโผล่มานิดเดียวประมาณนั้นนะคะแม่บอก
อืม
อาจารย์เขาก็ปลดเกษียณแล้ว
อาจารย์ก็ปลดเกษียณแล้วแล้วลักษณะของน้องเจอย่างนี้ได้รับการดูแลหรือว่า
<coughs>
ช่วยเหลือจากทางรัฐบาลหรือว่าทางสาธารณสุขอะไรได้บ้างไหมครับ
ผมบอก
ก็เงียบเนาะก็
แม่ก่อนนี้
ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็ไม่มีงบประมาณช่วยอะค่ะ
หนูก็เอาบัตรทองนะไปหมอนัดก็ไปผ่าแรกๆนี่นอน3
ครับ
เดือน
ครับผม
ใช้บัตรทอง
อืมใช้บัตรทองในการผ่าตัด
ตอนที่พ่อเขาเสียไป ได้สักครึ่งเดือนหมอนัดก็ไปนอนอีก
อ๋อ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 
ทำมาก็ส่องกล้องส่องอะไรก็ส่องแล้ว
อื
มันก็อย่างเดิมเนี่ย
ม
เดี๋ยวเอาใบรับรองแพทย์มา
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่นะงั้นตอนนี้น้องเจเดือดร้อนก็คือว่าชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่สามารถจะขยับขยายได้อยู่ใน
ค่ะ
ลักษณะบ้านที่ค่อนข้างจะ ทรุดโทรมเนาะแล้วก็ผม
หดหู่
หดหู่ทรุดโทรม
สภาพแวดล้อมก็แย่
ผมดูเข้าไปในห้องเมื่อกี้ก็จะเห็นความชื้นซึ่งก็เป็นปัญหาของปอด นะมีความชื้นปัญหา
เปิดไฟ
โอ้ยฮะเปิดไฟอ๋อ
ของปอด
ในห้องเนี่ย
ครับผมไม่เป็นไรฮะคุณแม่ไม่เป็นไร
อืมเป็นยัง
แล้ว
ฟังพูด
แล้วความเป็นอยู่ตอนเนี้ยรายได้ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยมาจากไหนบ้าง
เนี่ยเงินคนเฒ่าก็600
เอ่อ
กว่าบาท
พูดดังหน่อยฮะเราฟังเสียงนี่
ก็ บี อ๋ออ๋ออ๋อแม่พูดว่า
ครับผม
เบี้ยผู้สูงอายุก็ได้600 กว่าบาท
เบี้ยผู้สูงอายุคุณแม่ได้600
600
600กว่าแล้วของส่วนน้องเจได้เบี้ยอะไรไป
ไม่ได้อะไรสักอย่างอะค่ะนอกจากจะขอพึ่งเพื่อนเฟซอะค่ะ
ไม่ได้อะไร ถ้าเขามีงานร้องเพลงเขาก็ไปได้
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
200-300แล้วแต่คนจะให้เขา
อืม น้องเจ มีอะไรจะเล่าเพิ่มจากนี้ไหม
ก็คือแบบเครียดมากๆแบบสภาพแวดล้อมแย่แล้วก็ไม่ถูกกับญาติคือเขาเอามาเลี้ยงแบบ ทางเขาออกบ้านลำบากนะคะ
อืม
ไม่เกี่ยวกันนะ
แล้วก็
เรา
อืม
ตอนนี้
ก็ออกจากนี้แล้ว
มีประเด็นในเฟซเนาะเพราะว่าช่วงก่อนหนูมีปัญหากับนักร้องดังไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวเขาเสียหาย
อืม อืม ครับครับ
แล้วก็โดนประจานว่าเออเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงหลอกขอเงินแล้วก็
อืมอืมอืม
เอาเงิน เอาเงินบริจาคน่ะไปใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็แบบมีประเด็นว่าเอาของบริจาค
อืม อืม
ไปขายแล้วก็ตีแม่ตัวเองขาหักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบอยากจะอธิบายมากๆแต่มันก็ มันคนมัน Anti มากแล้วก็อคติกับหนูเยอะอะค่ะ
อืมอืม ดังนั้นก็เป็นแรงกดดันของสังคม
ใช่สภาพจิตตอนนี้คือแย่มาก
นะครับ
คือเรื่องมันก็ผ่านไปนานหลายปีแล้วแต่คนอื่นก็เอามาแฉต่อแฉต่อ
อืมอืม อ๋ออ๋อ
บางคนแบบช่วยแล้วก็มาคิดเล็กคิดน้อยหวังผลประโยชน์กับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
อย่างกับคราวก่อนมีคนเอาตู้เย็นมาให้เนาะแล้วก็มีอีกคนนึงเนาะมาแฉว่าเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพจนออกข่าวช่อง7แล้วก็มีพี่ๆที่เป็นทหารแบบรู้จักในเฟซเขาก็เคยเอาบริจาคจักรยานมาให้เขาก็มาเตือนว่าลองหางานเบาๆอะไรทำอย่าขออะไรในเฟซมากอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จนใจเนาะว่าสภาพร่างกายหนูไม่ปกติ
ครับผม อ๋อ อ๋อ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  อืมอืม
ไอๆจามๆวอกๆอย่างเมื่อกี้เดินงึกๆงักๆเงี้ยใคร
อืม
เดี๋ยวนี้
ก็ไม่รับทำงานเพราะ
อืม
เดี๋ยวนี้ 27 ละ
มันไม่ปกติ
อืม27แต่ทำไมถึงต้องงึกๆงักๆในการทรงตัวด้วยเกิดจาก
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันมันคุมตัวเองไม่ได้มันเป็นจิตชนิดหนึ่งหมอบอกอะหมอที่โรงพยาบาลสวนปรุงบอก
เป็นจิตชนิดหนึ่งอืม
ค่ะมันเครียดมาตั้งแต่
เมื่อก่อนนี้
10 กว่าปีแล้ว
เขาไปลักไปเที่ยวกันแล้วไปจมน้ำที่อ่องขามนู่น
แบบ เจอปัญหาหลายเรื่องค่ะมันก็เลยเป็นบ้าๆบอๆสะปะสะปักไปเลย
อ๋อ อืมครับ
ปัญหารอบข้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโดนกดดันมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ครับครับครับ ครับในช่วงแรกนะฮะที่เราคุยกันเนี่ยคงจะเป็นช่วงที่ทางคุณแม่แล้วก็น้องเจได้เล่าความทุกข์ของเขาให้เราฟังนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ใหญ่ๆเราจะมาลองคุยกันประเด็นของ
เออ
เหตุแห่งทุกข์นะครับว่า
ค่ะเออค่ะ
มันเป็นอะไร เดี๋ยวสักครู่พบกันครับ
โทษทีค่ะ
อ๋อแย่เหมือนกันนะสุขภาพ
โอ้
ครับและตอนนี้นะครับเราก็กลับเข้ามาในรายการแล้วนะอยู่ในช่วงของเหตุแห่งทุกข์ ช่วงของเหตุแห่งทุกข์นี่นะครับอยากจะบอกน้องเจกับคุณแม่นะครับว่าเหตุผลที่จะให้ในครั้งนี้ น้องเจจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้คุณแม่ จะเห็นด้วยก็ได้ไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับแต่ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นอะไรที่สามารถจะให้คนทางบ้านนะครับได้ไตร่ตรองแล้วก็หักห้ามใจตัวเองหรือ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นหมอดูผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีจิตสัมผัสผมไม่ใช่เป็นคนที่เห็นผีแต่ผมใช้
อืม
ทัศนคติของมนุษย์ปกติที่มาลองคิดคำนวณหาเหตุผลว่าความทุกข์ของน้องเจเนี่ยน่าจะเกิดจากอะไร
อืมใช่ค่ะ
นะครับน้องเจครับคุณแม่ครับคุณแม่กับน้องเจเชื่อเรื่อง บุญกับเชื่อเรื่องกรรมไหมครับ
กรรมนี่มีจริง
มีไหม
มี
มีแต่
บุญเชื่อเลยไหมฮะบุญเชื่อไหม
อะไร อะไร บุญก็เชื่อค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยมนุษย์เรานะครับคุณผู้ชมการมีโอกาสได้เกิดเป็นคนเนี่ย มันยืนยันแล้วว่าเรามีบุญอยู่ แต่การที่เกิดเป็นคนแล้วเราใช้ชีวิตลำบาก ก็ต้องเชื่อว่าเรายืนยันว่าเราเคยสร้างกรรมไว้ ดังนั้นเมื่อเราเกิดเป็นคนเราคือมีบุญได้เกิดเป็นคนแต่เศษกรรมที่ตามเรามาเนี่ยก็ทำให้เราอยู่กันอย่างไม่สุขอยู่กันอย่างลำบากเช่นแบบน้องเจและคุณแม่ที่เจออยู่ในตอนเนี้ยเป็นคนคือคนมีบุญแต่เป็นคนที่ทุกข์ลำบากก็คือมีเศษกรรมที่ตามมา ดังนั้นผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้จากนี้ไปพยายามเลยนะครับ เศษบุญก็อย่าปล่อยวางต้องสร้างเศษบุญเก็บเอาไว้บุญใหญ่เราทำไม่ได้เราทำบุญเล็กๆไว้บุญเล็กๆเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกต้องพยายามทำ
ใช่
ในทางเดียวกันขณะเดียวกันเศษกรรม เราก็อย่าทำนะฮะ ถึงแม้จะเป็นกรรมเล็กกรรมน้อยเราก็อย่าทำทีนี้ผมจะมาขยายความเศษบุญหรือเศษกรรมคืออะไร เศษบุญก็คือว่า
ไปนั่งหลังคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคุณแม่เศษบุญก็คือว่าจากนี้ไปนะครับบุญเล็กบุญน้อยอ่ะคุณแม่เองหรือน้องเจต้องสร้าง
มีสองตัว
อย่าละเลยอย่าพลาดโอกาส การทำงานเนี่ยเก็บวันละบาท2 บาทเนี่ยถ้าเก็บเราอยากเก็บไหมอยากเก็บเพราะ2
อยาก
บาท2 บาทเก็บนานมันก็เป็นแสน2 แสนได้
ใช่
เศษบุญวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยเก็บละนิดละวันก็เป็นบุญใหญ่ได้
ค่ะ
เศษบุญตรงนี้ก็คือจะบอกน้องเจและคุณแม่ว่า ยิ้ม ให้กับคนข้างนอก
ยิ้ม
ใช่
แม้แต่คนที่เกลียดเราก็ตามแม้แต่คนที่รักเราก็ตามชอบเราหรือเกลียดเราก็ตามให้ยิ้มใส่เขา
อันนี้ไว้ก่อน
ใช่อย่าโกรธและพยายามบอกตัวเองว่า
<chuckles>
ห้ามพูดคำหยาบเด็ดขาด
อ๋อค่ะ
พูดคำหยาบคือเศษกรรมคือเศษกรรม
บ่อยมากเลย
สมมุติว่าเรา
อะไรนะ
เงินหายไปเนี่ยวันละบาท
อืม
คือหายไปทุกวันปีหนึ่งหายไป300กว่าบาทแล้วอ่ะ
อืม
หายไป10 ปีหายไป 3,000 กว่าบาท
โอ้ยสามเออสามเยอะเหมือนกัน
ถูกไหม คูณ10 คูณ10ดังนั้นเศษกรรมของเราต้องไม่ทำคำหยาบต่างๆคำพูดที่ด่าคนหรือว่าอุทานเป็นคำหยาบต้องไม่ทำน้องเจต้องเชื่อนะครับเพราะว่า
อุ้ย เยอะมากเลย ค่ะ
ถ้าเราเชื่อว่าเราเก็บทีละบาทได้เราก็รวยได้เศษทำเงินหายวันละบาทเราก็สูญเสียเงินเยอะได้ จากวันนี้ไปขอเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณแม่และน้องเจแล้วก็คนทางบ้านนะครับเรามาร่วมกันนะครับเศษบุญอย่าละเลยในการสร้างเศษกรรมก็อย่าชะล่าใจในการสร้างเลยคือ ยิ้มกับคนทุกคนอภัยให้กับคนทุกคนได้แล้วก็จะต้องไม่พูดคำหยาบไม่อารมณ์เสียใส่ใคร ฮะ
บางทีก็บ่อยเหมือนกันมันคุมตัวเองไม่ได้
ใช่จากนี้ไปไม่เป็นไรฮะที่ผ่านมาก็คือเราอาจยังไม่ได้ฟังคำพูดนี้แต่หลังจากวันนี้แล้วน้องเจได้ฟังคำพูดนี้แล้วเนี่ยน้องเจต้องมั่นใจว่าเฮ้ยฉันทำได้
ค่ะ
ฉันจะต้องดีกว่าเดิมให้ได้ถูกไหมฮะฉันจะต้องหลุดจากสภาพนี้ไปให้ได้
ใช่ใช่
ถ้าหากสะสมเงินซื้อบ้านได้ควรสะสมถ้าหากสะสมบุญบารมีเล็กๆน้อยๆได้เราก็ควรสะสมบุญบารมีนะครับขอคุณผู้ชมทางบ้านทั้งประเทศนะฮะให้กำลังใจน้องเจแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับว่าและคุณผู้ชมเองก็เป็นกำลังใจด้วยตัวท่านเองก็อย่าพูดคำหยาบ อย่าด่าคนอย่าอารมณ์เสียใส่ใครเป็นการสะสมเศษบุญแล้วก็ไม่ สร้างเศษกรรมแล้วก็มีกรรมอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณแม่และน้องเจ
ค่ะ
เลือกทานอาหารที่ปราศจากเลือดเนื้อของผู้อื่น
อ๋ออ๋อ
พยายาม
อยากกินเนื้อสัตว์
ต้องพยายามครับเพราะว่า ถ้าเรารวยเนี่ยเงินหายไป1,000เฉยๆ ถ้าเรารวยเงินตกไป10,000คุณไม่ทรมานหรอกแต่ถ้าเรายังไม่รวยเงินหายไป1,000เงินหายไป10,000ทรมานใจมากฉันใดฉันนั้นหากเรายังไม่มีบุญกุศลใหญ่ บุญเล็กก็อย่าทำ หายเลยดังนั้นเรามาร่วมกันให้โอกาสตัวเองพยายามเขี่ยพยายามซื้ออาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ คนกิน
ก็อย่างว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้กินบางทีก็กินตามมีตามเกิด
ใช่ใช่ เราพยายามปฏิเสธพยายามบอกว่าตั้งใจฉันจะไม่เบียดเบียนเขาแล้วขอแลกกับชีวิตของเราให้เจริญขึ้นเราแลกได้นะครับแลกได้ เราแลกได้ ฉันจะพยายามไม่ทานเนื้อสัตว์ฉันจะพยายามไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วขอให้ชีวิตของแม่ลูกขอให้ชีวิตของสภาพแวดล้อมขอให้ชีวิตที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตให้จะดีให้ดีกว่าเก่าให้รุ่งเรืองกว่าเก่าเราสามารถเลือกได้
แม่ก็แบบทุกวันนี้ก็ทานตามมีตังเกิดบางทีถ้ามีตังหน่อยก็
ครับ
ซื้ออาหารดีๆมาทานกับคุณแม่นะคะ
ใช่ใช่ใช่นะคุณแม่ก็ไม่ทิ้งลูกคุณลูกก็ไม่ทิ้งแม่เนาะ
ค่ะ
มีกันสองคน
ใช่ใช่แต่ความเป็นจริงมันมีคำพูดอีกคำหนึ่งนะน้องเจกับคุณแม่
ค่ะ
โลกนี้ไม่ใช่มีคุณสองคนเท่านั้น
อืม
ใช่
โลกนี้ยังมีคุณผู้ชมยังมีคนทั่วโลกซึ่งคนทั่วโลกคือครอบครัวเดียวกัน
เยอะ
คนปฏิบัติธรรมจะเห็นคนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน คนไม่ปฏิบัติธรรมก็จะมาแบ่ง นี่บ้านคุณนี่บ้านฉันดังนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมจึงเห็นน้องเจและคุณแม่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
นะ นี่ครอบครัวเดียวกับเรากำลังดูเราอยู่
ดีค่ะ
ยังไงก็เขาเป็นกำลังใจให้เราเราก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจตัวเองในการ พูดดีคิดดีทำดีไม่พูด
ทำดี
ก็
คำหยาบเนาะแล้วขอ
ถึงแม้บางทีจะมีคนแบบไม่ดีมาว่าเราก็อดทน
ใช่
ช่าง
เนาะ
ใช่ใช่ คนที่มาว่าเราแล้วเราไม่โกรธเขาเรายังยิ้มให้เขาเนี่ยบุญใหญ่นะ
บุญใหญ่เข้าตัว
บางทีด้วยหนูป่วยทางจิตเวชด้วยบางทีมันก็เครียดเก็บกดอะไรเงี้ยค่ะ
อย่าไปเครียด
หนูไม่เครียดหรอก
เรา อย่าให้คนอื่นมาชี้ให้เรามีสุขหรือชี้ให้เรามีทุกข์
มีสุขมากกว่า
เจ ต้องฟังคำของลุงนะ
ค่ะ
สมมติถ้าคนนี้ไม่ชอบเราก็ชี้แล้วด่าเราแล้วเราทำไมต้องเป็นทุกข์อ่ะ
เออ
ต่อให้ เขามาชี้เราด่าเราเราไม่ทุกข์ได้ไหมอย่าให้เขามีความสามารถมาบังคับชีวิตเราได้
อ๋อใช่เคยมีคนบอกอยู่ค่ะ
เข้าใจความหมาย เข้าใจความหมายใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อย่างคุณแม่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยจะสุขหรือจะทุกข์เราเป็นเองอย่ารอให้คนอื่นเฮ้ยมาชี้มาด่าแล้วเราก็มีสุขหรือมีทุกข์ตามที่เขากำหนดไม่ใช่เราจะสุขหรือเราจะทุกข์เรากำหนดด้วยตัวเราเองนะครับจากนี้ไปหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าครอบครัวนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆการดำเนินชีวิตทั้งความคิดคำพูดและการกระทำจะดีขึ้นเรื่อยๆขอให้เป็นกำลังใจกันนะครับ
เออ
ค่ะ
เหตุแห่งทุกข์ก็เคยบอกแล้วมันคือเศษกรรมที่เราติดตัวมาจากอดีต
ค่ะ ใช่
แต่ว่าบุญเราก็ติดตัวมาเพราะเราได้เกิดเป็นคนถูกไหมฮะ
ค่ะประเสริฐสุดแล้วค่ะ
ใช่เราได้เกิดเป็นคนคนประเสริฐเหมือนกันเท่าเทียมกันแต่เศษกรรมที่ติดมาเนี่ยมันไม่เท่ากันจึงสบายบ้างลำบากบ้างนะครับนั้นขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับทุกคนถ้ามีความทุกข์ให้ดูเลยครับมันคือเศษกรรมที่เราตามมาที่ตามเรามาเราสามารถสลัดเศษกรรมนั้นได้โดยการไม่ปฏิเสธสร้างบุญเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต้องปฏิเสธในการสร้างกรรมเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะและชีวิตของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆครับอีกสักครู่นะครับเราจะมาเข้าสู่ช่วงของแบ่งเบาทุกข์เมื่อน้องเจมาเล่าถึงความทุกข์ของน้องแล้วเราคุยกันเรื่องเหตุแห่งทุกข์แล้วอีกสักครู่จะมาเข้าอยู่ในช่วง แบ่งเบาทุกข์จากกิจกรรมบ้านอรุณครับอีกสักครู่พบกันครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ช่วงแบ่งเบาทุกข์หลังจากที่น้องเจกับคุณแม่ได้เล่า ความทุกข์ให้เราฟังเราก็ได้คุยเรื่อง เหตุแห่งทุกข์และตอนนี้ก็มาอยู่ช่วงแบ่งเบาทุกข์ ไม่ใช่ผมแบ่งเบาคนเดียวฮะ <laughs> คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถจะช่วยแบ่งเบาทุกข์ให้ได้ น้องเจครับถ้าคนอยากจะแสดงความจำนงในการให้ความช่วยเหลือสามารถติดต่อน้องเจได้ที่เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ค่ะ ติดต่อได้สองเบอร์นะคะ
อ่ะบอกเบอร์มาเลย
085อุ๊ยอะไร ขอโทษทีค่ะไอ0857120083อันนี้คือเบอร์หลักนะคะ
พูด อีกครั้งหนึ่งช้าๆ
0857120083ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งครับ
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ส่วนตัวหนูค่ะ 009091786 แล้วก็8853ค่ะ
นั่นคือเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรมาติดต่อน้องเจได้
ค่ะถ้าเบอร์แรกติดต่อไม่ได้ก็เบอร์ที่สอง
แล้วก็โทรมาสอบถามเรื่องราวโทรมาสอบถามความเป็นมาอะไรทำนองนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือใครที่อยากจะช่วยเป็นตัวเงินก็สามารถ
ค่ะ
โอนให้ทางธนาคารได้
เออ ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นที่หน้าจอให้นะครับว่า
อืม
ส่งมาที่ชื่ออะไรธนาคารอะไรหมายเลขบัญชีอะไร คุณผู้ชมครับคนเดือดร้อนเท่านั้นแหละครับถึงอยากจะได้ให้คนช่วยเหลือ ถ้าคนไม่เดือดร้อนไม่คิดอยากให้ใครช่วยเหลือหรอกครับเท่าที่ผมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะ บ้านสภาพแย่มากๆแล้วก็ อนามัยสุขลักษณะ ติดลบครับ ถ้าเคยมีประเด็นดราม่าหรือว่าประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยในก่อนหน้านี้ผมขอค่อนข้างจะการันตีว่า น้องเขาไม่ใช่มีเงินเยอะที่ว่าอยู่กันสุขสบายลำบากมากๆครับห้องนอนห้องน้ำ ห้องนอนยังชื้นเลยอะฮะ
อืม
นะครับเราจะขึ้นที่หน้าจอให้สำหรับเลขบัญชีที่จะส่งความช่วยเหลือมาให้ที่
ค่ะ
น้องเจและ ชื่อที่อยู่ที่จะส่งของมาเช่นแพมเพิร์สหรือว่าข้าวสาร
อ๋ออ๋อ
นะอาหารแห้งหรืออยากจะส่งไอ้บะหมี่แห้งมาก็รับเนาะ
ค่ะ รับหมดค่ะ
ที่เมื่อสักครู่นี้
ขอสภาพดี
ที่เมื่อครู่นี้เราเห็นน้องเจอยู่ในชุดหนึ่ง
เออเออชุดนี้
แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาอีกชุดหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องคุยเรื่องจริงเลยสาเหตุก็คือว่า
<laughs> คือแบบ
น้องเขามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะฮะระหว่างที่ถ่ายทำรายการนั่งๆไปมันก็เลอะออกมาจึงจำเป็นต้องไปเปลี่ยนเนื่องจากหูรูดของท่อปัสสาวะชำรุด
ฉี่มันรั่ว เลย คือมัน แพมเพิร์สก็ยังเอาไม่อยู่อะค่ะ
แพมเพิร์สเอาไม่อยู่มันเปียกแฉะใช่ไหมฮะจึงจำเป็นต้องไปเปลี่ยนชุด ดังนั้นขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่าใครไม่เจอสภาพนี้จะไม่เข้าใจชีวิตนี้จริงๆนะครับ ช่วยเหลือเขาโทรมาสอบถามว่าใช้แพมเพิร์สแบบไหน
หรือว่าแอดเฟซก็ได้
ขนาดอะไรส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมบ้านอรุณก็ชื่อบอกแล้วว่าเป็นกิจกรรมของบ้านอรุณน้ำพริกเผาเจสูตรความสุขคนทั่วโลกวันนี้ก็มาแบ่งเบาทุกข์ให้กับน้องเจและคุณแม่เพื่อจะให้มีความสุขเหมือนกับคนอื่นเขาก็นำกำไรจากน้ำพริกเผาที่ผ่านมาบางส่วนมาจุนเจือเบื้องต้นเราไม่ได้มาอุปถัมภ์
ค่ะ อืม
ทั้งครอบครัวถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
เรามาเจือจุนเบื้องต้น
ค่ะ
จากนั้นน้องมีกำลังมีแรงก็เดินยืนขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองในครั้งต่อๆไปนะฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้เอากำไรมามอบให้ครับครับผมคุณแม่ช่วยรับ เงินจุนเจือเบื้องต้นจากน้ำพริกเผาบ้านอรุณด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับช่วยเหลือน้องเจโทรมาที่เบอร์โทรและโอนเงินมาที่ขึ้นที่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าครั้งต่อๆไปคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ
ค่ะ
มีเคสมีปัญหามีกรณีของผู้ยากไร้ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยแจ้งมาทางกิจกรรมบ้านอรุณไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook กิจกรรมบ้านอรุณหรือใน YouTube กิจกรรมบ้านอรุณบอกเรามาแจ้งเรามาเรามีโอกาสจะไปยื่นให้ความช่วยเหลือนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการมากๆคุณแม่และก็น้องเจมากและขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ดูแลน้องเจกับคุณแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะไม่พลาด เคสต่างๆที่อยากจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ